วันนี้แม่กินก๋วยเตี๋ยวเนื้อด้วยกันนะคะ เป็นก๋วยเตี๋ยวเนื้อที่ทำเองนะวันนี้ อยากกินแบบก๋วยเตี๋ยวใส่ลูกชิ้นเนื้อเยอะๆนะ ใส่จุมากแล้วก็ทีเด็ดมีกากหมูกระเทียมเจียวด้วยนะอืมก๋วยเตี๋ยวของเราวันนี้ก็จะเป็นเส้นวุ้นเส้นนะคะ ร้อนมากเพิ่งออกจากเตาเลยนะ นอกจากเนื้อแล้วเราก็ใส่แบบผ้าขี้ริ้วด้วยนะคะวันนี้ นี่จะไม่ได้ปรุงเผ็ดมากนะวันนี้แบบเป็นมื้อเช้าก็แบบอยากกินแบบไม่ค่อยเผ็ดเท่าไหร่ก่อน ดูเนื้อแบบเปื่อยมากเลยนะคะ ตุ๋นประมาณหนึ่งชั่วโมงครึ่ง เครื่องแบบเครื่องไร้ควันนะ แบบเป็นเครื่องอบ อืม นุ่มมาก วันนี้เน้นลูกชิ้นนะคะ ซื้อมาแพ็คละห้าดอลลาร์ ได้ประมาณ ยี่สิบสามสิบ ลูกนะ ก๋วยเตี๋ยวของเราวันนี้ก็จะใส่เป็น ผักคะน้า เพราะว่า หลายเดือนแล้วนะคะ ที่ ที่ใกล้ๆที่อยู่ จะไม่มีผักบุ้งขายนะ เป็น ตอนนี้ก็อยู่ที่อเมริกา มันจะมีบางช่วงก็จะมีผักบุ้งขายนะ ประมาณ ตอนนี้อากาศยัง ยังหนาวอยู่นิดนึง น่าจะประมาณเดือนหน้าผักบุ้งนะจะเริ่มมาอีกแล้วนะคะ วันนี้คิดว่าอาจจะกินไม่หมดนะ เพราะว่า ใส่ผักกับเส้นเยอะมาก แล้วก็เครื่องเยอะด้วย เข้ามาชมวิดีโอก็อย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยทักทายได้นะคะ เดี๋ยวจะ ไล่ตอบคอมเมนต์เพื่อนๆนะคะ มีหัวไชเท้านิดนึงด้วยนะวันนี้ ใครมาชมวิดีโอก็กดแชร์กดไลค์ให้ด้วยนะคะ เดี๋ยววันนี้อิ่มแล้วนะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ